สวัสดีครับ พี่น้องชาวเมืองเสียงและท่านผู้ชม ทุกๆท่านครับ ผมบ่าวหน่อยชัยยันเท้าครับ วันนี้มาตั้ง เวที อยู่บ้านกระจายครับ งานอาจารย์คมสันครับ เป็นเวทีชั้นเดียวครับพี่น้อง ตั้งแล้วไปพักหนึ่งแล้วครับ นี่ครับ ชั้นเดียว สี่ขาครับเป็นงานโต๊ะจีนครับ ระบบเสียงตาตีเท้า ระบบเวที หน่อยชัยยันเท้าครับมาสองคนครับมื้อนี้ มาครับเบาแอม อีสานมักม่วนครับ นี่ครับ ใช้รถกระบะมาครับ ตั้งเลยประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ เป็นซอยแคบๆครับพี่น้อง น่าจะเป็นงานแต่งครับพี่น้อง น่าจะเป็นงานแต่ง ช่วงนี้พี่น้องชาวเครื่องเสียงก็ น่าจะหมานหมานกันทุกคนเนาะครับเนาะพี่น้อง นี่ก็เวลาประมาณบ่ายสามครับพี่น้อง ได้อยู่ครับได้อยู่ ค่อยเป็นมาครับ ลากก่อนเพิ่นนิดนิดแอม เบาแอม อีสานมักม่วนครับฝากไว้อีกช่องนึงครับพี่น้อง ช่องหยังก็เบาแอม
บอยอภิสารทุกคนครับ
อืมเดี๋ยวนี้ยอดยอดซับถึงแสนแล้วบ่
ประมาณหมดถึงเกี่ยวครับ
โอ้ ประมาณ ร้อยกว่าสองร้อยเนี่ยเนาะโอ้ย ว้าวกันไป เดี๋ยวครับพี่น้อง ประมาณบ่ายสามครับ ตั้งไปหาที่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ กำลังขึ้นนั่งร้านครับ พี่น้อง นั่งร้านชั้นสาม แต่ตัด กิ่งไม้ง่าม่วงออกครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับพี่น้อง บ่าวแอมเป็นผู้ขึ้นครับ บ่าวแอม อีสานพาเลาะ นักขึ้นนั่งร้านครับ ต้นไม้ต้นม่วงต้นขาม ตัด ตัดอย่างเดียว ลื้อตัดทำลายต้องยกให้เพิ่นครับพี่น้อง ครับ สภาพเพิ่นจัดมาให้ครับพี่น้อง เบียร์ครับเป๊ปซี่ครับ แดดครับมื้อนี้ อากาศค่อนข้างจะร้อนครับ บ้านกระจายนี่เป็นบ้านตำบลเลยครับพี่น้อง งานงานเริ่มมื้ออื่นประมาณ เจ็ดแปดโมงเก้าโมงประมาณสิบโมงมีหมอลำครับ โต๊ะจีนหลายโต๊ะเลยครับเกือบร้อยพู้นเลยครับพี่น้อง วันนี้เป็น ผมมาลงตั้งแต่เวทีครับระบบเสียงมันของ ตะตีเท่า ใส่รถกระบะมา ปิกอัพมาหกล้อมาบ่ได้ครับมัน เอาของลงยากครับพี่น้องถ้าลงหาดน้อยมัน บ่เต็ม
วันนี้มาแบบ มินิคอนเสิร์ต
มินิคอนเสิร์ตนั่นบ่าวแอมมา ตัวเลี้ยงกินข้าวกับหยังบ่าวแอม
จัดครับเมนูไก่คือเก่าแหละถ้าติดตามรับชมแล้ว
<laughs> อีกแล้วไก่ตายตลอดเลยครับพี่น้อง ถ้าถ้าเพิ่นว่าอย่างงานนี่ไก่ผมเลี้ยงไว้เป็นฝูงนี่คือเรียบร้อยเลย นักนักปราบนักล่า
โอเค
เดี๋ยวจะปิดป้ายหน้าครับ ติดผ้าหน้าครับเป็นอันว่าเสร็จครับพี่น้องแต่เลี้ยงมากลางเรียบร้อยแล้ว
มันอาจจะเก็บมันกูเลย กับของอ่างเอาอยู่แล้วปูได้ตะปูกัน ปูดิ หมูมี
มี มีจั่งใดเห็นขวดมันอยู่
ใช่ขวดนั้น
อยู่แถวนั้นละ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ใช้เวลาอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับบ่าวแอม ถึง ถึงเฮ็ดถึงกินเบียร์กินเป๊ปซี่ไปนำ ถือใจบ่าวแอมไปยัง เป็นเวทีชั้นเดียวครับพี่น้อง เวทีที่ขา
เอฟ ซี มาจากทางไหนเนาะ
<laughs> เนื้อต่อขาครับ ครับเครื่องดื่ม เครื่องดื่มครับพี่น้อง
ผู้ใดอยู่จังหวัดใดคอมเมนต์มาแน่สิ
เป๊ปซี่ครับเบียร์
นั่นแหละ
ครับ ไปชมวิธีต่อผ้า ค่ายผมจะใช้แบบตะปูอย่างเดียวครับพี่น้องถอน แต่ก่อนใช้แม็กแต่แต่เปิ้น ถอนยากครับ ครับพี่น้อง บ่าวแอมต่อครับ ตอกอย่างเดียวท่าน ถ้าถ้าเป็น ถ้าผมลงทั้งเครื่องทั้งเวทีผมก็จะใส่เป็นป้ายโลโก้ของผมครับ ครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ บางทีมันมีป้ายมานำเพิ่นก็สิเอามา มาประกบเลยนะครับพี่น้อง เฮ็ดแล้วก็สิกลับบ้านครับ เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง ผ้าก็ตอกเรียบร้อยแล้ว ผ้าเวทีก็ตอกเรียบร้อยเบิดแล้วใส่ลอกแผนลอก กลางแสลม นะครับ มีลอกให้เพิ่นพร้อมเรียบร้อยครับ ครับพี่น้อง ขาอยู่ประมาณหนึ่งเมตรครับความสูงแต่พอดีเลยครับ กับงานมีเต็นท์ครับ ถ้าเป็นสองชั้นจะจะมีพื้นออกมาอีก ยื่นออกมาอีก จะเป็นพื้นทั่วๆกันครับพี่น้อง ที่มันชั้นเดียวแต่ว่าสองชั้นก็ มันก็สิตกมาฮอดหน้านี่ก็สิตั้งบ่ได้อีกแล้วครับ พื้นที่จำกัดครับนอกจากว่าตั้งขวางถนน คลิปนี้ ก็มาเว้า เรื่องการเรื่องงานสู่พี่น้องฟังเด้อครับพี่น้องก็ ผมก็บ่าวหน่อยชัยยัน ซาวด์ขอบคุณพี่น้องหลายที่เข้ามารับชม ผมก็จะลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้ครับจะกลับบ้านแล้วครับ เก็บเสบียงกลับบ้านครับสภาพเพิ่น ให้เครื่องดื่มมา จะกลับครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ